1 2 3 4 5 6 ตีรวมเราเป็น7
โอ้โหขอสักปืนแล้วกัน
เดี๋ยวเก็บหมด
เฮ้ย
โอ้โห
ตีอื่นนะเก็บหมดอะ
อู้ใครต่อย
เฮ้ย ใครกระเด็นมาไกลจังอะ
มันต่อยพี่
โอ้อยากได้วิงแมนอะเปลี่ยนกันได้ปะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยโดนอาฆาตตัวเองเหลือเชื่อ
เราไล่ไปหมดแล้วข้างเหลือฝั่งนู้นข้างบนอะ อ้าว ไอ้เหี้ยตกใจเอ้า เอาพี20มาทำ เอ้าถูกแล้วกูถือ RE ไอ้เหี้ยเมาเลยวะเนี่ย พี่ฟุกพี่ออกมา
เอ้า
โอ้ปาดฟินิชโอ้
ลงไปเหรอ
โอ้
มาแล้วแล้วผมลงมา
โอ้โอ้
โอ้
โอ้หวะ
ชุบปะเหรอ
จบละ
ตายดิไอ้เหี้ย
มาตอนไหน
เออสวย
อะไรอะแล้วมาต่อยอะไรกูอะเฮ้ยโอ้ ใส่ไม่ดี หมอก็โดดต่อยกูใหญ่ ใจร้ายใช่ป่ะ
เอาแล้วจังหวะนี้
จะต่อยกูเชียวเลย
มี
มีคนมา
ไปมามีคนมา เข้ามาละเข้ามาละ หน้าผมเลย เห็นปะ
มือฝั่งนี้คนเขาแล้วเขา
เห็น
เสียงเท้าเดียวออกเต้น สิบขึ้น
ขึ้นไปข้างบนขึ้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 น
ไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวหลายคน โอเค ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งไปยิงได้นะแล้วว่ามันดักแล้ว คลอตี้แน่เลยฝั่งโน้นอะ เออคลอตี้จริงด้วย
เฮ้ยหน้า
ตีใหม่มาอีก
มา
น่าอย่าเลย
เอ้ยหลังมาอีกพี่หลังมาอีก
เข้าไม่ได้หรอกพี่การประตูอยู่ไอ้หนู
น็อกน็อก เด็กเต้นในข้างหลัง
กระสุนไม่มีสักปืนเลยหกนัดงง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วย
เขาแตกซองหน้าผม
ไม่เป็นไรนะ เอ้า
ลอยมาลอยมา จะตายใส่อีกตัวหนึ่ง
ก็แตกขาด โอ้ขาดโดนดูด
หนึ่ง กระสุนหมด
เอาเลยพี่ผมให้
กระสุน
<laughs>
กระสุนหมด
ผมมีเมียดฮะเมียดฮะ
หนึ่ง แอดเหลือหนึ่ง ปั๊มละ ที่ดับเลย กระสุนหมดทั้งสองปืนเลยงงที่ผ่าน
ต่อมาต่อมา ไหนวะพี่อยู่ไหนวะโอ้โหเฮียอยู่ไกลนี่หว่า แอดอยู่ไหน ข้างล่างหรือข้างบนพี่เดีย
ข้างบนข้างบน
โอเค ทำอะไรกันน่าจะคนเดียวปะ
คนเดียว
อ๋อ
เอ้าสตาร์เหรอ
ใช่มันจะตายแล้ว
หลังเพลิงนะหลังเพลิงก็ไม่ขานะ
ขวาผมว่าขวามี ไม่ใช่ขวาว่ะเป็นหลังว่ะ มันนี้
50ก็แตก น็อก
ใช่ อันนี้ โอ้ยิงอะไรวะเนี่ยฮะ ไม้แดง สองคนสองคน
โอ้โหกระสุน โอ้กระสุน
กระสุนนะ
พร้อมยัง
ลองไป
อุ้ยกอดแดงเลยเหรอน้อง ไปกอดแดงมาจากไหนวะเนี่ย กอดแตกหนึ่ง
โอ้ยโดนแต่เพื่อนกันเอง เจ็บเจ็บมากอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะคนนั้นแบบปีนขึ้นมายิงก่อนเลยตายหมดแล้ว <laughs> พี่เดีย ยิงใครวะ
เออโดน โอ้ยเกาะแดงว่ะตัวนี้
เออผมยังงงอยู่มันกอดแดงมาจากไหนวะโคตรรวย
มันไปยิงใครมา
ไม่รู้อ่ะน่าจะแบบรวยอ่ะ น่าจะเป็นคนรวยในที่นี้
อ๋อมันเป็นรังโบทอง
ลังเบล
รังโบทองมันเป็นรังโบ
มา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  คนนึงอยู่ไหนอะ โอเคใส่
นาย
ถ้าเป็นอะไรมึงขึ้นไม่ได้วะตรงเนี้ยเออโอเค
โอ้ยยุงเดี๋ยวเพิ่งกัดทิปก่อน
ไปแล้ว
เอาเหรอ
อืม
เห็นคนมาร์กไว้
มันดาบไปเลยเหรอ เห็นดาบไม่ดาบไปเลย
ข้างในมี หลายคนพี่
อ้าว
อ้าวไปไหนวะ นี่ไงนั่งอยู่
รอบ
<laughs>
<laughs> ไปไหนวะ
ยิงกันเอง
นำซิปไปละซิปไปข้างในอ่ะ
เก็บแบกอย่างเดียว
เนี่ยรอยซิปน่าจะเป็น เหลือคนเดียวเปล่า เอ๊ะได้ยินเสียงอยู่ขวาเออขวาบนขวาบน
โอ้ยหนึ่งไหม
หนึ่งกี่โมงวะพี่
อ๋อมันสามตัว สามตัวน่าจะระวังสามตัว skill cooldown
ไอ้ที่ก็แตกเขาเดียวก็แตก กลับต่อไปแล้ว หมอน็อกไปแล้วนะ
โอ้โหขอสักคิวไม่ได้เหรอจะ10 คิวแล้วเมื่อกี้ นี่ เฮ้ยซ้ายมี หลังมีฮาบอกระวัง ไอ้เหี้ย drop ไปแล้วอ่ะไม่ทัน
บนหัวบน ขึ้นไหน
อยู่ในห้อง ข้างหน้าขึ้นได้เออ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอย่างนี้ก็ได้พี่ ปึ๊บ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ยิงทะลุ <laughs> จะยิงทะลุไป ตรงนี้สแกนอีกไม่รู้ที่เดียวกันหรือเปล่านะ มีความเป็นไปได้ แล้ว อาใครอ่ะ
เออเออไม่ใช่เออ
มาแล้วมาแล้วแล้ว ถึงแล้วนะ โอ้โหจะเจ็บอ่ะ
skill cooldown นะ10 วิ
โอเค เฮ้ย น็อกน็อกน็อก
ตลกเลยเนี่ย
โคมชิบหายวิงแมน เดี๋ยวข้างในนะ จะน็อกอีกหนึ่ง ผมปั๊มดีกว่า เดี๋ยวจะเอาชัวร์
ที่ไปถอยหมดแล้ว
พี่ฟุกอยู่คนเดียวนะพี่
นี่ข้างหลังเนี่ย
หน้าผม โอ้โหจะตายแล้วเออใส่ ฮาบอกแก
เดี๋ยวพระไต่กำแพงหน่อยกำแพงหนู
ดับไปแล้ว ดับไปโดนตี้ ระวังนะ ข้างล่างมีตี้เติร์ด
อุ้ย
บอกแล้วว่าระวังนะข้างล่างมีตี้เติร์ดพี่เดก็ลงไปเป็นซับแอเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยพี่
อันนี้ก็เจ็บผีอ่ะผีโดนไป70 กว่าแล้ว ชุบชุบชุบประตูดิ
คิดว่ายิงตาย เฮ้ย โอ้โหผมไม่เห็นได้ไงวะเมื่อกี้ พี่เดขอก่อนหน่อยโอเค
ทำมาตามดูฮะ
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
มันแป๊บนะ
ผมปั๊มนะผมปั๊ม ข้างบนขึ้นมาคนหนึ่ง พี่ฟุก ได้ไหมพี่
ข้างล่างข้างล่าง
เอาไปอีกฝั่งหนึ่งพี่เด้ยิงฟรีข้างหลัง
อยู่ข้างล่างตัว
มาละหน้าผม
ข้างล่างข้างล่าง
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง drop ไปละ drop ไปละตัวหนึ่งอะ วงแรงนั่นเนี่ยต้องรีบไป อะไรพี่
ไอ้อยากจะวางอีแวกไปกดวางจับแพดแทน
ก็แตกหนึ่ง อ๋อคนท้ายคนท้าย เอ้ยผมได้ยินเสียงข้างหลัง
นั่นแหละเรียงเหมือนออกเทนอยู่ข้างหลัง แล้ว
นี่
ใช่ไหม
จะตายละ ใช่
เอาเก็บนะ
น็อกเทนน็อกเทน
ใช่เออเพราะพี่ว่าได้ยินไม่ผิดนะได้ยินเสียง
เหลือที่สุดท้าย3คนข้างหน้าละคิดว่านะ อยู่ไหนละล่ะเอ้ย
ไหน
ไม่รู้ ไม่เห็นนะผมว่าหนูอยู่นี่แหละบ้านนี้แหละที่เราซิปมาตอนแรกอะ เพราะผมได้ยินไง ในที่เสียงน้ำ อ๋ออยู่นู่นเหรอ
ไอ้เหี้ย
อยู่ไม่ถึงอยู่ไม่ถึง
ออกเตน ปัญหาน็อกไปละเดี๋ยวออกเตน
อ๋อ ลองฝั่งนู้นลองฝั่งนู้นพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น กี่คนวะ
ออกเตนมาหลัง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  ปั่นประสาท
ลุมลุมลุมเราต้องลุม จังหวะนี้เราต้องลุม เอ้ยมีเดียวคนเดียวอยู่ หนูแยกล่าง หนูอีวา